สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง United Solar Power นะครับ วันนี้หัวข้อเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการล้างแผงโซลาร์เซลล์กันครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงติดตามต่อได้เลยครับ ครับเรื่องระยะเวลานะครับในการล้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะล้างกันประมาณ 6 เดือนถึง 12 เดือนนะครับซึ่งระยะเวลาในการล้างตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาวะสิ่งแวดล้อมฝุ่นละอองนะครับในจุดที่เราติดตั้งมันมีฝุ่นละอองเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมมีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นภาพของแผงโซลาร์เซลล์ที่เราใช้งานมาประมาณ 6 เดือนนะครับซึ่งสภาพฝุ่นประมาณนี้เนี่ยก็เริ่มส่งผลกระทบต่อพลังงานที่ได้แล้วเราก็ควรที่จะล้างแผงนะครับหรือหากท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะขึ้นไปดูตัวแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าอยู่ในจุดที่ไม่สามารถขึ้นไปดูได้เราสามารถที่จะดูผ่านตัวแอปพลิเคชันของตัวอินเวอร์เตอร์ที่ทุกท่านใช้กันอยู่นะครับหากเราสังเกตว่าค่าพลังงานที่ได้โดยเฉลี่ยมันเริ่มลดลงลดลงในแต่ละเดือนก็มีความเป็นไปได้ครับว่าตัวแผงโซลาร์เซลล์อาจจะถูกฝุ่นปกคลุมอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ควรที่จะตัดสินใจล้างแผงโซลาร์เซลล์ครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับในการล้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็คือมีสายยางแล้วก็เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงและที่ขาดไม่ได้ก็คือไม้ถูพื้นที่เป็นฟองน้ำแล้วก็อาจจะเตรียมน้ำยาเช็ดกระจกนะครับไว้สำรองช่วยในบางจุดที่อาจจะล้างออกยากนะครับทีนี้ผมจะแนะนำว่าการล้างควรจะทำการล้างแผงในช่วงเวลาเช้านะครับเพราะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งตัวแผงแล้วก็ตัวหลังคายังไม่ร้อนนะครับและเมื่อเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยเรายังมีแสงอาทิตย์เพียงพอที่จะทดสอบระบบหลังจากล้างแผงได้ด้วยในวันเดียวกัน วิธีการล้างนะครับขั้นแรกก็คือก่อนขึ้นไปล้างเราจะต้องปิดเบรกเกอร์ฝั่ง PV หรือฝั่งไฟ DC ของโซลาร์เซลล์ทุก string ที่ต้องการล้างนะครับเพื่อตัดการเชื่อมต่อทางไฟฟ้าระหว่างตัวแผงกับตัวอินเวอร์เตอร์ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยสูงสุดก็คือควรจะปิดเบรกเกอร์ฝั่งตัว AC ของอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับการล้างเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆโดยใช้เพียงแค่น้ำเปล่าธรรมดาฉีดล้างนะครับโดยฉีดผ่านเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงแต่เราจะต้องปรับน้ำให้เป็นสเปรย์นะครับฉีดให้ทั่วทั้งแผงจากนั้นเราก็จะใช้ไม้ถูพื้นที่เป็นชนิดหัวฟองน้ำนะครับถูให้ทั่วแผง ซึ่งโดยปกติแล้วเราจะไม่ต้องใช้น้ำยาพิเศษใดๆนะครับในการล้างแผงโซลาร์เซลล์ยกเว้นว่าหากจุดใดมีคราบที่อาจจะติดแน่นนะครับเราอาจจะใช้ น้ำยาเช็ดกระจกช่วยในบางจุด ส่วนการขัดถูแผงโซลาร์เซลล์นะครับหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ที่มีความแข็งนะครับเช่นแปรงลวดแปรงโลหะนะครับหรือวัสดุอื่นที่มีความแข็งนะครับเพราะว่าจะเกิดการขูดขีดแล้วก็ทำลายตัวพื้นผิวของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ทีนี้ตัวแผงเมื่อเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยตัวแผงมันก็จะสะอาดนะครับอย่างเช่นในภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบ ตัวพื้นผิวของแผงก่อนแล้วก็หลังล้างนะครับ ซึ่งหลังจากล้างตัวแผงแล้วเนี่ยตัวแผงก็จะสะอาดนะครับ เราสามารถที่จะปล่อยให้ตัวแผงเนี่ยแห้งเองได้ตามธรรมชาตินะครับ ครับก็จบลงแล้วกับหัวข้อการล้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับ บริษัทของเรานะครับมีบริการติดตั้งและล้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ทางช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างต่อไปนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้สวัสดีครับ